<coughs> มาวันเนี้ย ผมมีแอปเปิล30 ลูก คราวเนี้ย ซึ่งถ้าผมไปแลก EXP ดูจากเวล 181 ผมจะได้เวลเท่าไหร่มาดูกัน แป๊บนึงโอ้ คนเยอะเว้ย โอ้ยแหลก แอปเปิล30 ลูกมาดูกันเลย โอเค เปิดราคาแรก อันนี้ EXP ซื้อเทียนเหรอ โอเค 9 10 11 2 3 14 15 16 17 18 19 20ซื้อ30 ลูก 9 30 มาโอเค แอปเปิล30 ลูกดูจากเวล181ครับผม ดูผมจะได้เวลเท่าไหร่ <coughs> โอ้ชัดเจนเลย181โดดไป190เลยครับผม คลิกเดียว เรียบร้อยครับผม ผมเลเวล190แล้ว คลิกเดียวเท่านั้นเอง <laughs> โอเคไม่มีอะไรครับผม ประมาณนี้ โอเคครับผม